สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับช่อง PongYui Channel
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ
วันนี้จะพาไปทำขนมบัวลอยไข่หวานค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ครับ
กลมๆพอประมาณ เท่ากัน ถ้าลูกใหญ่เกินมันจะทำให้สุกช้า ลูกเล็กๆพอประมาณ ก็ไม่เล็กเกินไป พอเวลาต้มแล้วมันจะขยายตัวออกอีก
สีเขียว ใบเตย อันนี้ สีน้ำเงิน อัญชัน
สีขาวเป็นสีของแป้งธรรมดา ถ้าเม็ด แป้งนี้ถ้าเหลือก็สามารถเก็บไว้ได้ เป็นเวลานานนะ แต่เราต้องผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อนเนาะ ผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อน ถ้าเราจะทำกินเลยเราก็แบ่งเอา แล้วที่เหลือที่เราทำไม่หมดก็คือแบ่งไว้ ให้ผึ่งให้แห้ง แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ ต้องผึ่งให้แห้งนะ แบ่งใส่ตู้เย็นไว้ เอาแป้ง ที่เป็นผงๆอะโรยไว้ด้วย เพราะว่าลูกมันจะได้ไม่ติดกันเนาะ ลูกจะได้ไม่ติดกัน พยายามโรยแล้วก็คนคนกระจายมันสีจะได้ค่ะเข้ากันไป หลุดมือ อันนี้เป็นขั้นตอนการปั้นเนาะ เดี๋ยวถ้าเราปั้นเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตั้งน้ำร้อนลวก ลูก เม็ดบัวลอย ให้ต้มให้มันลอยตัวขึ้นมา เดี๋ยวจะไปสาธิตวิธีการต้ม ต้ม เหมือนพอเวลาเม็ดมันลอยแล้วมันจะสุกขึ้นมา เสร็จแล้วเราก็ต้องทำน้ำกะทิข้างนอก ใส่กะทิ ใส่น้ำตาล ใส่เกลือนิดนึง ถ้าเราอยากให้หอมเพิ่มมาอีก สามารถใส่ใบเตยเข้าไปได้ แต่อันนี้ ในแป้งเราได้ผสมใบเตยเข้าไปแล้วเนาะ สีเขียวๆ เราไม่ต้องใส่ก็ได้ เราไม่ต้องใส่ใบเตยก็ได้ เพราะมันจะหอมอยู่ในแป้งอยู่แล้วใบเตย ก็จะมีแป้งข้าวเหนียว มีน้ำอุ่น แล้วก็มีสี จากธรรมชาติ ถ้าเราชอบสี แดง เราก็สามารถใส่เฮลูบอยได้ สีจาก ใบไม้อะไรที่มันกินได้อะ อันนี้จะเป็นดอกอัญชันกับ ใบเตยที่มันหาง่ายๆอะเนาะ น้ำเฮลูบอยก็หอม คือมันสีมันจะไม่ ชัดเหมือนสีผสมอาหาร แต่ว่า มันปลอดภัยกว่าเนาะ มันแค่ธรรมชาติ เรากินแล้วปลอดภัย แล้วสามารถเก็บไว้ได้นาน ถ้าคนชอบไข่ด้วยก็ใส่ไข่ก็ได้นะ เป็นบัวลอยไข่หวาน
ไข่ไก่
แต่แป้งก็พอแล้วเนาะไข่ไก่ก็ได้ค่ะไข่ไก่ไข่นก ไข่เต่า ไข่เต่าเนี่ยอร่อยนะ ถ้าใส่ไข่แล้วก็เตาะใส่ไปตอนน้ำมันเดือดๆอ่ะตอนน้ำกะทิพอเวลาเราต้มอันนี้แล้วเราเอาออกมาแช่น้ำแล้วใช่ไหมเราใส่น้ำกะทิแล้วก็ใส่ไข่ลงไปเตาะลงไปตอนที่น้ำมันร้อนๆอ่ะ ค่ะอันนี้เป็นการเสร็จวิธีการปั้นแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะไปต้มกันค่ะ
ตั้งน้ำให้เดือด ใส่เม็ดบัวลอยลงไปค่ะ
ไม่ต้องใส่อะไรเนาะน้ำร้อนร้อนเสร็จแล้วก็ ใส่ อันนี้ต้มลงไปให้มันสุกแล้วก็เร่งไฟนิดนึง สีมันก็จะเริ่มออกแล้วนะ น้ำอันนี้เราไม่ได้เอานะคะ ล้างน้ำให้ เมือกมันออก แล้วทีนี้มันก็จะเป็นลูกใสๆนะคะ
หม้อ
กะทิใส่หม้อ หวานมัน ตามที่เราชอบเลยนะใส่น้ำลงไปด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้มันเยอะเนาะ ใส่น้ำไปสักหน่อยนึง
ใส่เกลือค่ะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ
ขาวหรือแดงก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราพอมันน้ำตาลละลายเดี๋ยวเราลองชิมอีกทีนึงเนาะว่ามัน จะหวานมากไปหรือเปล่า ก็พอให้น้ำตาลเกลือละลายแล้วน้ำกะทิร้อน เราก็เอาเม็ด บัวลอยที่เราล้างน้ำเมื่อกี้ เอามาใส่แล้วก็เคี่ยวอีกสักพักนึงมันก็จะสุกเนาะ รอให้น้ำมันร้อน ให้น้ำตาลเหนือละลายให้น้ำมันเดือดก่อนนะน้ำกะทิร้อนแล้วนะคะเราอันนี้ที่เราพักไว้ให้ก็อันนี้แล้วเนาะเราเอาใส่เลยนะคะใส่ในน้ำกะทิเลยน้ำตาลกับน้ำละลายหมดแล้วเนาะ ใส่ในน้ำกะทิเลยนะ ค่ะ อันนี้ก็รอมันเดือดขึ้นมาอีกทีหนึ่ง อันนี้ใส่ไข่เลยไหม มันเดือดอย่างนี้แล้วนะคะ แล้วเราก็ลองเอา ต้องให้เดือดก่อนนะคะ ไม่งั้นไข่มันจะคาวเนาะ ลองเอาช้อนตักดู แล้วลูกเม็ดบัวลอยมันจะขยายขึ้นมาเนาะ ถ้าไข่เป็นอย่างนี้แสดงว่ามันสุกแล้วนะคะ พอสุกแล้วเราก็เริ่มปิดแก๊สเนาะ ค่ะ สุกแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาบัวลอยไข่หวาน
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับ กินบัวลอยครับ หวานครับ ต้องคำโตๆครับเนี่ย ครับนุ่มดีครับแป้งนุ่มดีครับ มีความหอมของน้ำกะทิครับ ถ้ามีแบบปลาอ่อนใส่สักหน่อยคงจะดีครับ ขูดใจหน่อย ครับพอครับ
เสร็จแล้วค่ะ อร่อยมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ